อ้าวสวัสดีครับผมช่างหนุ่มครับผม วันนี้มา เล่าให้ฟัง ที่มาขายรถเวฟ125 LED นี่แหละจ้ะ อันนี้รถปี61นะจ้ะรถ5ปี61ภาษี64รถก็เป็นเครื่องเดิมครับ เครื่องเดิมชุดสีก็พอได้มีริ้วรอยเครื่องยนต์ก็ มีดังมีอะไรบ้างตามอายุใช้งาน นี่ พร้อมใช้งานนะจ๊ะรถเก็บงานรถมันพร้อมใช้อยู่นะจ๊ะ ไม่ตัวนี้59,000โอเคตอนนี้เครื่องก็นิดนึง แต่วิ่งดีอยู่ครับวิ่งดี ตามสไตล์ LED คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ท่วมเลยเด้อครับ ข้างบ้าน ติดกันครับผมเป็นสีสวัสดิ์เนาะผมถือเหล่มไปถามเขา เขาจัดให้39,000ครับตัวนี้ แต่ว่าผมขายได้ขอ32,000จ้ะถ้าพี่น้องสนใจก็ มาดูเอาไปใช้งานก็ได้ครับแล้วก็โอนแล้วก็จัดเป็นชื่อตะของเอาครับแล้วก็ไปจัดไฟแนนซ์ เพื่ออยากได้ไปใช้งานเด้อนี่แหละที่เขาผ่อนกันเป็นแสนๆนี่จ้ะ พร้อมใช้พร้อมใช้ ครับผมเดี๋ยวเอกสาร <coughs> อยู่บล็อกขนาดใหญ่ใส่เบียร์ได้หลายขวดได้เป็นลัง <coughs> รถปี61ภาษีตัวนี้น่าจะ64มั้งครับ64พฤศจิกายนยังขาดไม่เกินเด้อจ้ะ สามารถ ต่อได้หรือโอนได้ โอเคครับผม สีสันก็มีริ้วรอยบ้าง ฝั่งนี้ยังได้อยู่ <coughs> มีฝั่งนี้ มีริ้วรอยอยู่ นิดนึง ทำมันนี่ก็ถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆครับตามใช้งาน นี่ครับหน้ากากก็มีรัดๆหน่อยหนึ่งนี่ พอมันไม่ดังไม่อะไรนี่หรอวะ โอเคเผื่อสนใจก็ ติดต่อได้ครับผมช่างหนุ่ม อยู่ชุมพวงโคราชเด้อจ้ะ 0819551946 ครับผม สวัสดีครับ